มีความยืดหยุ่นกับสิ่งรอบข้างถ้าเราเป็นพระ เราเข้าใจเพื่อนเถอะ เพื่อนเขาอาจจะมีความผิดบ้าง ให้เขาได้ไหม เล็กๆน้อยๆยืดหยุ่น มีช่องว่างให้เขาได้ขยับที่บ้าง อย่าเต็มไปด้วยอัตตาของเราที่ครอบงำเขาเพื่อให้ได้ดังใจเรา ให้โอกาสเขาได้ อธิบายตัวเองบ้าง ได้อธิบายความผิด ของเขาที่เราคิดว่าผิด การอธิบายเนี่ยมันเป็นความถูกต้องโดยชอบธรรมของเขาที่อยากสาธยายออกมา เราก็ควรเป็นผู้ฟังบ้าง ถ้าอย่างนี้ท่านเป็นอาจารย์คนท่านเป็นเพื่อนก็เป็นอาจารย์ที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เข้าใจไหมครับ คือให้โอกาสทุกคนมีเหตุปัจจัยที่ถูกต้องของเขาทั้งนั้น ไม่มีใครหรอก ที่จะเป็นผู้ผิดในสายตาเรา ท่านพึงจำไว้เถิดว่าความผิดของผู้อื่นคือกิเลสของท่านทั้งนั้น แต่ท่านมองไม่เห็นกิเลสของตัวเอง ท่านเลยได้แต่เพ่งโทษผู้อื่น ทั้งที่เขาไม่ได้มีความผิดอะไร ผิดเกิดจากกิเลสเราที่ไปครอบงำเขาว่ามันผิดไง เรามองไม่เห็น นะครับ มันฝึกยากฟังง่ายท่าน เห็นไหม แต่นี่แหละท่านจะได้เห็นนะที่นอนที่ข้าพำนักนะครับ ที่นอนที่ภิกษุรูปหนึ่งพึงอยู่ นะครับ ที่หลับที่นอนที่ไม่ได้สะดวกสบาย เวลา ข้านอน พักถ้าฝนตกมันก็เต็มไปด้วยน้ำที่หลั่งลงมาสบายแฮเลย แต่ข้าก็ไม่สนใจนะ น้ำมันขังอยู่ในนี้ ขังก็ขังไปเหอะ กูจะนอน ข้าก็หลับนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นอนก็คือนอนน้ำขังก็คือน้ำขัง มันที่ลมมันแรงๆมันตีไปมันตีไปเหอะ ถ้าข้าจะนอนข้าจะนอนแล้ว นะครับ แต่บางครั้งถ้าทั้งลม ทั้งฝนที่มันรุนแรงมากมันตีมาที่นี่แหละ ข้าก็อาจจะหนีไปนอนอยู่ในคาเตอร์เก่าข้างในที่แคบแค่45 เซนเองกว้างยาวและข้าจะนอนอยู่ตรงนั้น นั่นเหมือนกับโลงโลงนึงนะครับ หลายคนมาทำไมว่าอาจารย์ไม่นอนสบายสบายข้าว่า ตรงนี้แหละสมควรแต่ฐานะที่มันดื้อด้านที มันนอนสบายมามากแล้วจริงไม่ได้สบายหรอก มันชอบอย่างนั้นมากกว่า เราแค่ว่าขอแค่แบบ นอนตรงไหนก็ได้ หลับอย่างพระเรานะนอนจะไปนอนในหัวลำโพงนอนในบำรุงราษฎร์พวกนี้ไปอยู่6-7 วัน นอนในห้องรับรองนอนในที่แบบ นอนหลับใช่ไหมเดียว นอนได้เพราะเราเคยฝึกการนอนเช่นนี้มาก่อน ฆราวาสบางคนมาที่นี่ต้องไปพักโรงแรมโน่นแล้วกว่าจะเข้ามาตอนเช้าอะไรเงี้ย ไม่กล้ามานอนแพ นะครับ นอกจากไม่กล้านอนแพไม่กล้ามานอนเต็นท์นอนเต็นท์ไม่กล้ามานอนศาลามันก็มี ข้ออ้างไปด้วย ท่านจะต้องแบ่งปันชีวิตท่านเนี่ยต้องมาอยู่ในที่อย่างนี้บ้าง ข้าอยู่อย่างนี้จนเกิดความเคยชิน ปกติที่ตรงนี้นะครับบนโต๊ะเนี่ยนะ ข้าหัวถึงหมอนนะ ข้าก็หลับแล้ว แต่นี้กลับมาจากห้อง ICU ไม่หลับ ไม่หลับไม่หลับเลย ไปหลับ ช่วงวันศุกร์กันแหละ ได้หลับครั้ง รู้สึกว่าการหลับได้เนี่ยเป็นอะไรที่มันสุดยอดมาก กว่าจะเช้าเนี่ย การเวลานานมากเลยวันนุกุล เวลาเราเท่ากัน แต่คนนอนไม่หลับเช้าช้าชีเป่งเช้าช้ามาก